สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆครับของวันที่ 7 นะครับ สิพา FC ครับทางช่องเฮาไปติดตามตัวเลขแนวทางครับของเซียนเล็กบุรีรัมย์ครับของเซียนเล็กนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ FC ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เนื่องจากทางแอดนะครับ เอาตั้งแต่ชุดคัดชุดเน้นของเซียนเล็กลงนะครับบ่ได้เอาชุดเต็มลงนะครับ ชุดเต็ม 05 เต็มๆเลยนะครับของเซียนเล็กบุรีรัมย์ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ 05 เต็มๆชุดเต็มเพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็เลยพูดคุยครับเซียนเล็กนะครับ เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ก็เลยว่าคลิปแรกขอเป็นชุดเต็มนะครับ เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ เพิ่นว่าเอาเสี่ยวชุดเต็มลงให้นะครับ ก็เลยขอนะครับ เพราะว่าแนวทางของเพิ่น เข้าก็จริงครับยอมรับว่าเข้านะครับ FC เพราะว่าเข้า05ตรงๆกัน แต่ว่ามันอยู่ในชุดเต็มนะครับทางแอดบ่ได้เอามาลงมาฝากตอน FC นะครับ FC เบิ่งคลิปย้อนหลังเลยนะครับ เพราะว่าบ่ได้เอาลงให้เพิ่น นะครับ ก็เลยมื้อนี้พูดคุยกับเซียนเล็กว่า คลิปแรกครับวันที่ 7 นี่ ขอเป็นชุดเต็มนะครับ เพิ่นก็บอกว่าเอาได้เพิ่นก็จัดมาให้นะครับ มื้อนี้สิเอาชุดเต็มมาฝากมาตอน FC กันนะครับ ของเซียนเล็กบุรีรัมย์สิมีตัวใดแน่ ครับมีชุด 3 ตัวบนพร้อมนะครับ แล้วก็ 2 ตัวบนล่างนะครับ ย้ำว่าเป็นชุดเต็มนะครับ FC เขามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจขอคนละ1ไลค์1แชร์ ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำงานเสาะหาคลิปตัวเลขแนวทางครับมาฝากตอน FC กัน ครับเข้ามาเข้าไปเบิ่งครับสำหรับชุดเต็มเซียนเล็กบุรีรัมย์16 กรกฎาคมนี้สิมีตัวใดแน่ น่าจับตานะครับ เพราะว่างวดที่แล้ว 05 เต็มๆ แต่ว่าอยู่ในชุดเต็มนะครับ พอบอกเลยว่าอยู่ในชุดเต็ม งวดนี้เลยบอกเซียนเล็กว่าส่งชุดเต็มมาให้ก่อนนะครับ เพิ่นก็ได้ส่งมาแล้ว แล้วก็ สำหรับชุดตัดคัดเน้นเฮาก็จังรอติดตามอีกคลิปหลังนะครับ FC เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮามาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับเซียนเล็กบุรีรัมย์ชุดเต็มของเพิ่นประจำงวดวันที่ 16 สิมีตัวใดแน่สิน่าติดตามสำใดเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับ เอานี่ครับเป็นตัวเลขแนวทางครับของเซียนเล็กครับ 16 กรกฎาคม ย้ำว่าเป็นชุดเต็มเด้อครับ FC อย่าฟ้าวว่าหลายโตนะครับ เพราะว่า FC บางท่านกะ แม่นหยังนะครับเพราะว่าแนวทางของเพิ่นมันเข่าครับงวดที่ผ่านมาแอดก็ยอมรับว่าของเพิ่นเข่าอีหลีแต่ว่าแอดบ่ได้เอาชุดเต็มลงให้ FC เบิ่ง นะครับบัดนี้ก็ได้คุยกันแล้วนะครับ ขอชุดเต็มมาให้ FC ก่อน เพิ่นก็ว่าตกลงนะครับเลขติดนะครับ FC เลขติดมี 0 มี 1 มี 3 มี 5 มี 7 มี 8 มี 9 นะครับ นั่นเป็นเลขติดนะครับ แล้วแนวทางครับชุด 3 ตัว มี 8 ชุดนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นชุดเต็มเด้อครับ อย่าเผาว่าหลายนะครับ ชุด 3 ตัวครับ เอา FC มาฟังกัน มี 8 ชุดครับ มี 015 807 907 583 597 793 197 375 มี 8 ชุดนะครับ FC เป็นชุด 3 ตัวบน ย้ำอีกครั้งว่าเป็นชุดเต็ม อย่าพาวว่าหลายตัวนะครับ มาเบิ่งชุด 2 ตัวบนล่างครับ มีอยู่ 10 ชุดนะครับ มีอยู่ 10 ชุด แนวทางเพิ่นบอกว่าไม่ต้องกลับเด้อครับ แนวทางไม่ต้องกลับมี 10 ชุด มีตัวใดแน่นะครับ <coughs> มี 05 50 51 93 83 75 73 97 95 85 ครับ แนวทางเป็นบนล่างครับ มี 10 ชุดนะครับ บนล่างแนวทางมี 10 ชุด ย้ำว่าเป็นชุดเต็มอยู่เด้อครับ FC ขอบอก FC ว่าบ่ต้องดราม่ากันนะครับว่า โอ้ หลายโพด อย่าว่านะครับ ย้ำว่าเป็นชุดเต็มอยู่ แล้วก็คลิปต่อไป คุยกันแล้วกับเซียนเล็กนะครับ เพิ่นว่าสิคัดให้นะครับก็อยู่ในนี้นะครับ FC ตัวเลขที่จะคัด เป็นชุดคัดชุดตัดก็คืออยู่ในนี้แหละนะครับ แต่ว่าแนวทางตัวเลขนะครับชุดเต็มมันสิบ่ค่อยพลาดนะครับ FC เว้าตรงๆเลยชุดเต็มของเซียนเล็กนี่สิบ่ค่อยพลาดนะครับ เลยเอามาฝากมาตอนกันนะครับพูดคุยให้คุณแม่ FC ทางช่องเฮานะครับทุกท่านได้เข้าใจนะครับในตัวเลขแนวทางของเซียนเล็กย้ำว่าคลิปนี้เป็นชุดเต็มนะครับเลขติดนะครับเอาสิอ่านทวนตัวเลขให้ FC ได้ฟังกันเลขติด 013 57 89 นั่นเป็นเลขติดเพิ่นมาทวนตัวเลขอีกรอบนึงนะครับชุด 3 ตัว มี 8 ชุดนะครับ มี 0 5 1 8 0 7 9 0 7 5 8 3 5 9 7 7 9 3 1 9 7 3 7 5 มีอยู่ 10 ชุดนะครับ โอ้มี 8 ชุดนะครับ 8 ชุด ชุด 3 ตัวบนย้ำว่าเป็นชุดเต็มอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพิ่นตัดเพิ่นคัดให้เฮาจังมาเบิ่งกันนะครับ นี่เอาฝากตอนสำหรับ FC ผู้เพิ่นมักชุดเต็มนะครับเพิ่นสิได้เลือกได้คัด เพื่อไปส้นตัวเลขกันกับ FC นะครับก็สามารถคัดได้เลยมาเบิ่งครับชุด 2 ตัว มี 10 ชุดนะครับ บนล่างมี 07 50 51 93 83 75 73 97 95 85 ครับ FC ชุดเต็มบนล่างไม่ต้องกลับนะครับ เฮาก็มารอเบิ่งว่าชุดเต็ม FC แคปหน้าจอไว้รอเลยครับ ว่าชุดเต็มเซียนเล็กสิเข้าอีกบ่งวดนี้ครับ ส่วนใหญ่เลขเพิ่นบ่ค่อยหลุดนะครับ ชุดเต็ม เพียงแต่ว่าฮอดมื้อเด่นฮอดมื้อตัดให้ FC ครับ คือตัดบ่ค่อยแม่นนะครับ เอาง่ายๆกันเลย บ่ค่อยแม่น แต่ว่าถ้าในชุดเต็มนี่ไม่เคยหลุดนะครับ เซียนเล็กบุรีรัมย์ฝากตอนกันเป็นชุดเต็มนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ FC รอ สำหรับผู้รอนะครับ ชุดตัดคัดเน้นนะครับ บ่เกินอีก 3 วันนะครับ เดี๋ยวแอดสิโทรไปให้เพิ่นคัดเพิ่นตัดให้ อยู่ในชุดนี้แหละครับ อยู่ในชุดเต็มนี่แหละ เดี๋ยวให้เพิ่นตัดเพิ่นคัดให้นะครับ ไม่เกินอีก 3 วันครับ มื้อนี้ก็วันที่ 8 โอ้ ขออภัยครับ 7 ช่วงบ่ายนะครับ ก็สิ 8 9 10 ครับ ไม่เกิน 10 หรือ 11 นะครับ ไม่เกินวันที่ 10 หรือ 11 รู้ผลเลยว่าเซียนเล็กเพิ่นสิคัดสิตัดให้เป็นตัวใดนะครับ มารอลุ้นกัน เอาครับ ขอกราบขอบคุญขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามกันนะครับ แนวทางตัวเลขของเซียนเล็ก ย้ำเป็นชุดเต็มเด้อครับ รอชุดตัดคัดเน้นนะครับ สำหรับผู้มักรอชุดตัดของเพิ่นก็เฮาก็รอนะครับ นี่เอาฝากตอนกันเป็นชุดเต็มไปซะก่อนนะครับ ไม่เกินอีก 3 วันครับ สำหรับชุดตัดคัดเน้นของเซียนเล็กนะครับ พูดคุยให้ FC เข้าใจกัน ครับ สำหรับ FC รับชมนะครับ ได้เบิ่งกันแล้วนะครับ แนวทางตัวเลขของเซียนเล็กเป็นชุดเต็มนะครับ ฝากตอนกัน รออีก 2-3 วันนะครับ สำหรับชุดตัดคัดเน้นนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์เด้อครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ สุดท้ายนี้ครับ ให้ FC ทางช่องเฮาอยู่ดีมีแฮงครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า โชคๆ หมานๆ อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแลงแซ่บนอนหลับ สวัสดีครับ